วัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมาอยู่กับ Fly Fly Away อีกแล้วนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดพะเยานะครับ จุดหมายปลายทางของเราวันนี้นะครับ ก็คือดอยหลวงดอยหนอกพะเยานะครับ ส่วนตอนนี้เราอยู่กันที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ 6 นะครับจำปาทองนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเรา พักกันอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้อีกไม่กี่นาทีนี้แล้วนะครับ เราจะ เตรียมตัวออกเดินทางไปที่ น่าจะเป็นตลาดก่อนเพื่อไปซื้ออาหารนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มไปที่จุดปล่อยตัวทริปนี้นะครับ เรามีสมาชิกทั้งหมดด้วยกัน 8 คนนะครับ เรามาดูกันว่าทริปนี้จะสนุกขนาดไหน แต่ตอนนี้ เราไปดูเพื่อนๆกันก่อนนะครับ นี่คือสมาชิกทั้งหมดของเรานะครับ ทุกคนดูก่อนที่จะเดินทางดูสภาพตัวเองก่อน
นี่จะเป็นรีวิวเสื้อนะคะ
นี่คือสภาพนะครับ
นี่สีฟ้า
ก่อนขึ้น
ตอนนี้ทุกคนก็กำลัง เริ่มขนสัมภาระอันหนักอึ้ง ที่เขาแซวว่าไปกี่เดือนนะครับ
มึงดูกระเป๋าพี่เขา มีใครนั่งหน้าไหม
ไม่มี
กูนั่งเป็นเมียลุงก็ได้บ่าเฮ้ย
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้สัมภาระเต็มแน่นหลังกระบะรถมากเลยนะครับ แต่สภาพทุกคนดู
คนก็แน่นครับ
มันปลากระป๋องเลยอะ นี่สภาพนะครับ ดู นี่ก็จะเป็นจุดรวมพล พิชิตดอยหลวงดอยหนอกอุทยานแห่งชาติดอยหลวงนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวนะครับ ก็จะมี คนมาเที่ยวเยอะเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้แล้วนะครับ คือสรุป น้ำหนักกระเป๋าอยู่ที่17 โลนะครับ จะแบกไหวไหมก่อนตอนนี้เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะให้ลูกหาบช่วยแบกของนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ คือลูกหาบก็เต็มพิกัดอยู่ที่แค่15 โลเหมือนกันก็คือไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็กำลังจะทำยังไงกับสัมภาระของทุกคนอยู่นะครับ คือตอนนี้เราเตรียมน้ำมาด้วยนะ แต่น้ำอ่ะเอาขึ้นไม่ได้เพราะว่าน้ำหนัก เกินตอนนี้ยังไงบ้างยังไงไหนว่าสิ
ชนะน้ำหนักน้อยสุด
13ค่ะ
11ค่ะ
เจนเท่าไหร่
2ค่ะ
เท่าไหร่
12ค่ะ
เท่าไหร่
15ครับ
ต้นไหนว่าจะไม่แบ่งไง จำเป็นแล้วแหละตอนนี้เรากำลังจะเดินทางนะครับ ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ทุกคนเซฮายให้กล้องหน่อย พร้อมนะครับเรามีผู้นำทางนะครับ คือพี่หนอมนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้น ของทริปนี้ คือพี่เขาบอกว่านะครับต้องเดินผ่านดอยทั้งหมด7ลูกด้วยกันนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ ลูกแรกอยู่เลยนะครับ พี่เขาบอกว่า อย่าเพิ่งรีบเหนื่อย ตอนนี้เพิ่งซ้อมอยู่เลย วันนี้เรานั่งเที่ยวเยอะไหมครับ เยอะเนาะแต่เดินเร็วเนาะวันนี้เนาะ ประมาณ 40-50 คน เดินไปด้วยนะครับต่างคนต่างอาจจะรีบไปจองที่นอนนะครับ พี่เดินเร็วกว่าพี่ไปก่อนเลยนะครับ ไปเลยครับ
ข้างหลังอีกเยอะ
นี่คือ เป็นทางชันครับ ขึ้นอย่างเดียวเลย สูงด้วย ดูข้างล่าง มาพักกินข้าวกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปแอบถ่ายเด็กน้อยผู้หิวโหยนะครับกำลังนั่งกินข้าวกับข้าวมื้อนี้ของเราจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับแบบสบายๆง่ายๆสไตล์เรานะครับไปดูกัน เด็กน้อยผู้หิวโหยนะครับ
หิวตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
<laughs> หิวมากแล้วดู
อดทนมาถึงตอนนี้
ขอดูข้าวหน่อยสิต้นอร่อยไหม ยังไม่ได้กิน
ยังไม่กิน
เนี่ยก็กินไปได้อย่างลื่นฟืด
ลืนฝืด
<laughs> ใช้หัวอะไรครับ
ใครหัววะ ก็รู้หมดมึงมาจากเชียงใหม่ใครหัว
ขอซับด้วยค่ะ
อร่อยเนาะเด็กน้อยผู้หิวโหยทั้งหลาย ตรงนี้เขาเรียกว่าป่าสนเขาอุทยานแห่งชาติดอยหลวง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรง สันหมูแม่ด้องกันนะครับตอนนี้ก็กินข้าวกันเสร็จแล้ว เราจะไปกันแล้วไปขึ้นเป้ครับ ฮึบวิธีขึ้นเป้นะครับฮึบ
นี่คือการพักเหรอคะ
สะบัดงวงสะบัดงา
ข้าวทำไร
ไม่มีพุงนะครับตอนนี้
ข้าวเหมือนย่อยืดย่อยืด
มาพร้อมครับ ตอนนี้ก็คืออากาศดีนะครับแต่เหมือนจะฝนตกอีกแล้ว นู่นเลย ที่เราเห็นนะครับเป็นสันเขานะครับ แล้วก็มีคนเดินไปนู่นตัวเล็กๆแล้วก็เราจะเดินตรงนี้ เราอาจจะไปพักกันตรงนี้นะครับนี่นะครับข้างหลัง นี่ข้างหลังตรงนี้เลย ก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าสันหมูแม่ด้องนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปแล้วดูว่ามันจะชันขนาดไหน ไหวหรือเปล่า เก่งมากเลยครับชิลมากเลย ไปก่อนได้เลยนะครับ
เหนื่อยเหมือนกันครับดีไม่มีกอหญ้าครับ ดีถ้าไม่มีกอหญ้ามันจะยืนคาด
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงยอดของ สันหมูแม่ดองแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังพักกันอยู่
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยดูหน้าสิดูหน้าคนไม่เหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียวเราจะมาดูเพื่อนกันครับตอนที่เขาไม่เหนื่อยกัน
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
โอ้ยชิว
ดูสิ
ทำไมต้นเชียร์กู
ต้องเชิญคนทุกคนมาเนาะเพราะมันไม่เหนื่อยเลย
ใช่ จริงๆอยากจะลงไปอีกรอบแล้วขึ้นมาใหม่
<laughs> สุดๆ ตอนนี้เราก็เริ่มเดินเข้ามาในป่านิดนึงนะครับอากาศเริ่มดีขึ้นมาก เมื่อกี้ตอนที่เดินตรง สันเขาคืออากาศร้อนมากครับ แต่ตอนนี้เย็นมากเดินสบายขึ้นเยอะเลย ดอยนอกหนีไป <laughs> ไม่ใช่ทางไปนะให้หนีไป เราถึงที่ทุ่งหญ้าเด่นสแกงอุทยานแห่งชาติดอยหลวงแล้วนะครับ เราไปพักกันตรงนู้นนะครับ ตามมา ดูครับข้างๆก็จะเป็นจุดพักของผู้คนมากมาย
มันสวยเหรอโต๊ด
อะไรสวย
มันให้ครูวิ่งเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ถ่ายลงมา
ขโมยโค ต้องไปไกลขนาดนั้นไหมอะ
พูดเล่นหยก
เยี่ยมันพูดเล่นมันบอก
หยกก็ไปจริง
สถานที่ต่อไปคือที่ไหนครับ
ไปตีนอนเฮากะ
ที่นอนเราแล้วเย
ที่ดอยหลวง
้
บันไดก่ายฟ้าอะไรนะ
นี่มันจะเดินยาวหน่อย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ไหนนะครับ
เดินไปที่ ดอยหลวง
ตอนนี้เราจะเดินไปดอยหลวงเราต้องเจออย่างก่อนดอยหลวง
บันไดไก่ผ้า
โอเค เราต้องไป บันไดไก่ฟ้านะครับ ตอนนี้ ไปกัน ข้างบนนี้เริ่มเป็นหินนะครับเนาะ หินเยอะ เริ่มปวดขาปวดน่องครับตอนนี้ แต่ยังไหวอยู่ ตอนนี้เลยมาประมาณครึ่งทางนิดๆนะครับ คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะถึง คิดว่าคิดไปเอง เราถึงไหนกันแล้วครับ
กำลังจะถึงบันไดไต่ฟ้าค่ะ
เราจะถึงยอดฟ้าไหม
แพง
ตอนนี้จะถึงบันไดก่ายฟ้าแต่เนี่ยตอนนี้ขาจะก่ายหน้าผาก <laughs> เรามาดูกัน
ไก่ยกมาไก่นะผักไม่ขึ้นแล้วด้วยตอนนี้
ยังมาไก่ไม่ขึ้นแล้วจ้ะ เพื่อนเราไปนู่นแล้ว กำลังขึ้นบันไดนู่นแล้วครับ ข้าวเสียหายหน่อย ไม่เห็น ขึ้นกี่เถลินก็ขึ้นนี่เนาะ
ขึ้นนี้แล้วก็ลง
ขึ้นลงเป็นบิตคอย
ลงแล้วก็ขึ้น
นี่นะครับก็คือ บันได ก่ายฟ้า ในตำนาน โอ้โห แข็งแกร่งมากครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดก่ายฟ้าอยู่นะครับ สิ้นสุดตรงนี้แล้ว เราก็จะลง แล้วเขาบอกว่าเราก็ต้องขึ้นอีก เพื่อไปถึง จุดกลางเต็นท์ของเรา ไหวไหมก่อนสภาพ อุ๊บ
มีขี้หลังนะเต้นน่ะ
เจ็ดหลัง
เต้นหลังอะน่าจะได้อยู่
ตอนนี้กำลังพิจารณากันอยู่ครับว่าเราจะกางเต็นท์กันที่ไหน
นั่นน่ะ
ถ้าเกิดมองเห็นนะนู่นนะ
ต้องอีเอียง
ไกลๆนู่นนะ
อันนี้ว่าน้อยนะเต้นนะ
ที่เป็นสีนะคือเต็นท์หมดเลยนะครับ
นี่นะ
หลากสีสัน
บนเขาลงมาเอาน้ำไก่นะ
แล้วนี่นะครับคือจุดมุ่งหมายของเราวันพรุ่งนี้นะครับ ดอยหนอกนะครับ
ไกลจำเป็นนะก้าว
ไม่ใช่คำว่าของเรา
จะไม่ขึ้นยอดไม่ได้อีกแล้วนะ ไปภูสอยดาวเธอก็พลาดไม่ขึ้นยอดนะ นี่ก็คือเป็นเหมือนจุดสูงสุดของ บันไดไก่ฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนู้น เพื่อเดินขึ้นไปตรงนู้น เป็นลานกลางเต็นท์ของเรานะครับ อีกนิดเดียวครับ
อันนี้มีสัญญาณปะ
อีกนิดเดียวจริงๆ
ดาวน์โหลดอ๋อ
เราจะได้กางเต็นท์แล้ว
AIS ใช่ป่ะคะ
นี่ก็จะเป็นยอดเขาสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ เราก็จะต้องเดินขึ้นเขา ยอดนี้เดินขึ้นไปแล้วก็จะมีจุดกางเต็นท์ให้เราอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้คนมากางเต็นท์เพียบแล้วครับผม ตอนนี้เราก็จะใกล้ถึงจุดกางเต็นท์ของเราแล้วนะครับ นี่เหมือนจะเป็นจุดกางเต็นท์ที่1สีสันสวยงามมาก หลากหลายมากครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่แบบตื่นมาแล้วก็เห็นทะเลหมอกวิวตรงนู้นเลย แต่เรายังจะไม่พักตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้เต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึง นี่ครับ เพื่อที่จะไปหาที่กางเต็นท์เพื่อนเราน่าจะอยู่ข้างบนแล้ว ไปหาเพื่อนกันครับ ในที่สุดนะครับ เราก็ถึง จุดกางเต็นท์ของเราสักทีนะครับ เพื่อนเราอยู่ตรงนู้น กำลังกางฟลายชีทกันอยู่เลย อยู่ดีมาก ถึงแล้ว เดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็จะมี ที่ให้เราไหว้พระด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระใกล้ๆกัน ใกล้ๆตัวแคมป์เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นที่กางเต็นท์ของเราวันนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว แต่พระอาทิตย์ยังไม่ตก แต่แสงสวยมาก ตอนนี้ของเราเนี่ย เต็นท์น้องหมาน่ารักมาก เราจะไปเดินทัวร์ด้านล่างนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะดูว่าเต็นท์ ของเรามีอะไรบ้าง อันนี้คือเต็นท์ของน้องหมวย นั่นคือเต็นท์ของ เจน นี่ของต้น แล้วก็มีของพี่เจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้ แล้วก็มีของ น้องพี แล้วก็ของหยกและของเรา คือตรงนู้นนะครับ จะแบบว่า Open Air นิดนึง แล้วก็เป็นนี่คือส่วนกลางเป็น Common Area แล้วก็นี่ก็จะเป็นเต็นท์ของ น้องหวาน นี่ ใช่อีกอันหนึ่งนี่ของน้องข้าว และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเต็นท์เรา เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ หยกมาได้ ดูสภาพหยกตอนนี้นะครับ มีความซื่อบื้อนะครับ เดินไป แล้วก็สะดุดสายปลายชีต กูขออนุญาตไม่ช่วยนะมึง โอ้ย กูแค่เหนื่อยเง่า
กูจะลุกยังไงก่อน
มึงจะลุกอะไรก่อน กูก็ถามก่อน มึงจะทำอะไรก่อน
กูจะไปฉี่
โอ้ยโอ้ยกูเจ็บแอวเลยอ่ะ มึงยาก่อนอันนี้คือการกินข้าวของเรานี่คือเป็นข้าวที่หุงสุกแบบ ออเดนเต้อีกแล้ว นี่นะจ๊ะ เจนกินข้าวแบบอยู่ในราชสำนัก
นุ่มนอกกรอบใน
ดูการนั่งปั๊บเดียวทุกคนอยู่ในราชสำนัก นี่เยี่ยมมากครับทุกคนนะครับ มันก็จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ค่อยปกติ เราขอสาดแฟลชหาเพื่อนคนนั้น ตอนนี้ดาวบนฟ้าไม่เดือดจรัสเท่าเพื่อนของเรานะฮะ โยกคันหน้ามาดิ สำหรับวันนี้ก็คือ มึนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มจะ4 ทุ่มข้างนอกหนาวมากนะครับ แต่ก็ยังมีดาวนิดหน่อยให้ดูสำหรับพรุ่งนี้เราก็จะไปเดินขึ้นดอยหนอกนะครับ ไปดู จุดมุ่งหมายของเราที่มาในครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ ปวดหลังมากแบกของหนัก แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร เดี๋ยวขอไปนอนก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับ
เอาตอนแรกก่อนคิดว่าชิลๆแต่ว่าแค่กระเป๋าก็คนละ10 กว่าโลละแต่เดินอ่ะก็รู้สึกว่าขามันตายอ่ะ
มันหนักอะไรไม่รู้นะมึงนะกูว่ามันคงหนักกระเป๋านั่นแหละ
มั นเป็นความชันด้วยนะเราเดินไปเรื่อยๆมันไม่ได้แบบไม่ชันนะมันขึ้นลงขึ้นลงแต่ถามว่าแบบทางไม่ได้อันตราย
เออทางมันถึงว่าทางมันได้เดินไม่ได้เดินยากแบบไม่ได้แบบบุกบั่นสมศักดิ์
ใช่ มีแค่หญ้าคานะกรุณาใส่แขนยาว
เออกูอีห้าย่าคาบาดทิมแขนไปหมด
หญ้าเข้าปากตัวสูงเกินท่านมีรู้สึกว่าเหนื่อยและทรมานมากที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงสันหมูไม่ดองนั่นแหละก่อนอ่ะ
น่าจะโหดสุดใช่ไหม
น่าจะมีก่อนอ่ะช่วงก่อนอ่ะขึ้นมาก่อนอันนั้นแล้วก็ก่อนจะทางลาด
แต่ กูว่าแต่อีทำไมสุดท้ายเนี่ยกินแรงที่สุดเลยอะเหมือนแรงจะหมดสุดท้ายเนี่ยก่อนจะถึงที่
อันไหน ใช่ใช่ก๊อกสุดท้ายนี่คือแบบจะไม่ไหวแล้วเพราะมันเดินขึ้นอย่างเดียวไง
เออ
เราเดินลงลงขึ้นเนี่ยก็คือ
แล้วมันร้อนด้วยแหละกูว่า
ความร้อนนี่ไม่เยอะนะเพราะเราเข้าป่าซะส่วนใหญ่ออกมาข้างนอกแล้วก็แดดไม่ได้แรงแต่น่าคิดว่ามันเป็นเพราะมันสูงแล้วมันชันมันขึ้นลงไกลอ่ะมันเดินไกลเหมือนกันนะ
อืม ก็ไกลแหละแต่มาขึ้นลงขึ้นลงเยอะหลายดอย
แต่ถามว่าความยากก็ยังแบบไม่ได้อลังการน่าจะเป็นความเหนื่อยความล้ามากกว่า
อืม
เพราะว่าแบกกระเป๋า
ย้อนกระเป๋านักนะเราพอพรุ่งนี้ก่อนอีก
พรุ่งนี้น่าจะก็ไต่ไต่หินอะขาขึ้นน่าจะมาเป็นอย่างอะขาลงเนี่ยเอา
กูเจ็บหัวเข่าเลยอีห่าตอนลงอ่ะขนาดลงไม่เยอะนะวันเนี้ยทำไมเจ็บหัวเข่าก็ไม่รู้ตอนปกติจะคิดว่าเฮ้ยตอนลงสบายกูไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลงไงอีห่ามาเจอรอบนี้หัวเข่าเจ็บหัวเข่าเฉย
อ๋อ ของมันหนักคิดว่าของหนักมากกว่าทำยังไงให้ไม่แบกหนักเท่านี้
ก็คิดแล้วไหมว่ามันก็ไม่หนักอ่ะมันก็หนักอยู่ดีสุดท้ายมาอย่างตั้ง10 กว่าโล